สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมอีกหนึ่งเกมนะครับ ชื่อเกมว่า War of Angels นะฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เอ่อเปิดให้บริการในเอ่อของประเทศไทยแล้วด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับ โดยที่จะเปิดให้ดาวน์โหลดผ่านทาง Google Play Store ของไทยเรานะครับ ก็แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับที่เปิดให้เล่น แต่ว่ายังไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับ จะมีภาษาแค่ สามสี่ ภาษาเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะก็ก่อนที่จะกดเข้ามาเลือกเล่นเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกภาษาอยู่นะครับ ยังไงในส่วนนี้ใครที่ถนัดภาษาไหนก็ลองเลือกเล่นดูได้นะครับสำหรับตัวเกมเกมนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเกมแนว RPG นะครับที่จะอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นต่อสู้ที่เร้าใจเลยนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยเป็นฮีโร่ในตำนานนะครับผมในระบบในตัวเกมเนี่ยจะมีระบบที่เป็นแบบว่าระบบ พี วี พี นะครับระบบกิลด์นะฮะหรือว่าระบบอื่นๆที่ก็คล้ายๆกับเกม RPG ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าในส่วนของภาพเกมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันว่ามันจะอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะเปิดมาให้เล่นสักพักแล้วแหละนะฮะยังไงก็ใครที่อยากลองโหลดเล่นก็โหลดได้เลยนะครับหาโหลดได้นะฮะทาง Store นะครับผม Store Play Store เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับว่าเราจะเลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะฮะมันก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะมีสีแดงสีเขียวสีอะไรที่มันบอกนี่ผมเลือกเป็นเอ่อ เอส เก้า แล้วกัน เอส เก้า อ่า เอส เก้า เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับอ่าโอเคกด start เข้าไป มาเอออะไรนี่โอ้นี่ครับฮีโร่แต่ละตัวครับผมก็เป็นเนื้อเรื่องมันนะครับมาร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะฮะ ตูมกดข้ามไม่ได้ด้วยนะครับต้องดูไปเรื่อยๆอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มันจะให้เราเลือกแล้วนะครับว่าเราจะเลือกเล่นอาชีพอะไรบ้างนะครับนี่เลือกเอาเลือกเอานี่โอ้โห Knight เออมี mage ด้วยนะครับมี hunter ด้วยนะฮะเราจะเลือกเล่นอาชีพไหนล่ะอืมมันก็เท่คนละแบบนะนะฮะแล้วสำหรับอาชีพเฮ้ยเฮ้ย mage แม่งเจ๋งว่ะใส่แบบหน้ากากนี้ด้วยเอาตรงนี้ดีกว่าครับเออกดเลยกดเลยนี่ตั้งชื่อด้วยฮะมาหน้าตาแบบแปลกประหลาดดีครับมันใส่หน้ากากไงนะครึ่งหน้าเออเลือกได้ครับว่าจะเล่นตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายซะงั้นทำไมผมเลือกไอ้ที่มันถือไม้เท้าแต่ทำไมตัวไอ้นี้มันถือดาบวะช่างมันเถอะนะฮะไม่เป็นไรอ่ะโอเค น่าจะเป็นในช่วงของเป็นแบบ beginner อยู่นะครับ ก็แบบยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องลองดูเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผมยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็จะต้องลองดูกันพร้อมๆกันไปเลย อ่าโอเค มาแล้ว กดเดินครับ เดินไปข้างหน้า อุ้ยอุ้ยเดินไปไม่ได้ เออ เออ นี่มันคืออะไร เราต่อสู้ยังไงอ่ะ อย่าอย่าอย่าให้เราโดน อย่าให้เราโดน กด ปับ นี่แน่ ตูม เออ เป็นไงครับ ตูมเรียบร้อย โอ้โห จบสิ้นกันที แล้วก็เจอนี่ไปนี่ อ่า skill ต่างๆนานาอ่ากดใช้ได้ อันนี้มันต่อ มันให้เราต่อสู้แล้ว อ่ากดครับ กดใช้ไป อ่า โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อย confirm มันบอกว่าอะไรนะ ผมลืมอ่านนะ รีบกดไปเหลือเกินนะครับ รู้สึกจะเป็นแบบเอ่อเลเวลยี่สิบอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เมื่อกี้ข้ามไปเลย ผมก็กดเร็วไปฮะ อาจจะเป็นเอ่อเลเวลยี่สิบหรือเปล่าถึงจะเปลี่ยนอาชีพ อืม ลืมอ่านจริงๆครับ อ่า โอเค ไปเลยครับ มันให้เราไปต่อสู้กันเลยทีเดียวนะฮะ เริ่มไป adventure กันที่ด่านแรกกันเลย มาแล้ว นี่ไง auto ได้เลยปะเนี่ย อ่า โอเค auto ได้เลยครับ ภาพเกมก็สวยดีครับ อืม เป็นแนวภาพแบบออกจะน่ารักน่ารักนะฮะ ไม่ได้เน้นแบบสมจริงอะไรมากมายนะครับผม อ่า นี่ก็ให้มัน auto ไปเองนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว สบายสบายครับ สบายสบาย เออ ตูม นี่แน่ บอสครับ บอสแมงมุม โอ้โห นี่แน่ Spider Queen ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า เย่อ่าฮะ อ่ะ ออกได้เลยครับ กดเข้ามาดูที่กระเป๋าของเรา อ่า เรามีดาบใหม่มาใส่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเลย อ่า โอเค ได้ดาบใหม่ใส่แล้วจ้ะ ด่านต่อไปครับ พร้อมลุยฮะ โอ้ ด่านนี้ฝนตกด้วย เฮ้ย ไปเลย auto นี่คือตัวอะไรอ่ะ เราไม่รู้จักมันตัวอะไรเอ่ย นี่นะ ไปเลยไปเลย อันนี้ก็มันจะบอกเลยนะครับว่าเราจะได้เราได้เงินเท่าไหร่เวลาที่เราตี monster แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับผมเออ ก็เงินก็จะได้ไม่เท่ากันด้วยนะฮะแต่ละตัวเวลาตีมีห้าบาทมั่งหกบาทเก้าบาทก็มีฮะ เฮ้ยเรียกเป็นบาทไม่ได้ดิเอออันนี้มันเรียกเป็น choice อี Shadow King ครับอันนี้บอสหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เรียบร้อยแล้วเย้ อันนี้คืออะไรอะ skill อะไรเหรอ กดได้ไหมอ้าว <laughs> หายไปเลย เย่ มันคือใครไอ้เนี่ย ที่ผมกดใช้เมื่อกี้ป่ะ คุยกันมาคุยกันอ๋อโอเค แล้วก็มาสู้เอาแล้วแล้วทำไมเราไม่ตีล่ะทำไมเราปล่อยให้นี่โดนฆ่าตายเออจมลงดินไปเลยฮะอย่างกระทรายดูด ออกไปโอเคจบ อ่ามาดูที่ skill บ้างครับปลดล็อกทีละนิดนะฮะนะตอนนี้อ่าเมื่อกี้ไง skill ที่เราได้มานะครับก็ปลดล็อกให้เรา เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะให้เราเริ่มเล่นเองแล้วล่ะนะครับเออเริ่มเล่นเองเริ่มเก็บเลเวลเองอ่ะเคลมครับอันนี้ อ่าเรียบร้อย มาดูที่ของเราบ้างมีอะไรบ้างครับให้เราเคลมครับนี่ว้าว Online มาครั้งแรกไงนะฮะก็มีของอะไรมาให้หน่อย เออ อันนี้ยังกดเข้าไม่ได้ต้องเลเวลห้าครับก็รอไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรมาปลดล็อกให้เราเอ่อเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็ในตัวเกมเนี่ยนะครับก็มีคนเล่นอยู่นะนะครับอืม สามารถพูดคุยกับคนในเอ่อ ใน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 ตัวเกมได้ อ่าด่านต่อไปครับอันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะ เย่ กดข้ามสักทีเหอะ ไม่หมดสักทีเนี่ย อ้าว auto ตูม มี skill เพิ่มมาแล้ว นี่แน่ <coughs> อ่ามี monster ตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วด้วยครับ เป็น Shadow Archer โอ้ มาหลอดก็มีครับทีนี้ จัดการเจ้าหลอด นี่นะ เรียบร้อยอ่าอันนี้ยังไม่ใช่บอสของจริงนะฮะยังเป็นแค่รองรองรองบ่อนเท่านั้น เย่ไปเลย โอ้มีกล่องด้วยมันคืออะไร เย่เสร็จแล้วอ้าว เรามาเอากล่องแล้วก็เสร็จเลยโอเคกดออกไปครับ เลเวลสี่แล้วจ้าอ่ามากดที่ตรงนี้ครับ global map คืออะไรเอ่ย โอ้ไปเอ่อไปด่านอื่นได้ครับทีนี้เลเวลสี่ถึงเลเวลสิบนี่มาแล้วก็มาดูกระเป๋าเรา เย่อุ้ยของเพียบเลย เอ่อดาบสีไหนวะมันถึงจะดีสีแดงนี่ป่ะ เอ่อฮะ อืมสีแดงอันนี้แหละดีกว่า แต่ละอันก็เอ่ออาวุธแต่ละอันความสามารถก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอืม สีเขียวนี่ก็ธรรมดาธรรมดานะฮะแล้วก็มีสีออกฟ้าฟ้าหน่อยนะครับก็จะมีเจ๋งขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็นี่สีนี้คือ เจ๋งเลยนะครับนะตอนนี้ใส่ใหม่ครับใส่ไป อันนี้เจ๋งกว่านะฮะอ่ะโอเค ได้แต่ดาบมาทางนั้นเลยนะฮะอ่ะไปไปไหนต่อทีนี้อ่ะมีอะไรเนี่ย First Play หึ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสียเงินซื้อ เราไป Adventure ต่อดีกว่าครับมา อันนี้เลเวลสี่ถึงเลเวลสิบนะครับมันให้เราจัดการมันให้เราเล่น ที่ด่านนี้ monster ก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆหน้าเก่าๆนะฮะ นี่แน่ แต่ละเกมที่เอามาแนะนำกันก็เอ่ออย่าเพิ่งเบื่อนะฮะมีเกมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาจจะแบบว่าเบื่อเกมนี้นะครับก็มาดูเกมใหม่นะฮะผมจะมาแนะนำเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบเกมทั้งเก่าๆใหม่ๆหรือว่าเกมที่อาจจะเอ่อออกมานานโคตรๆแล้วผมก็อาจจะเอามาแนะนำได้เหมือนกันนะครับ อืม <coughs> อี เอ็กซ์ พี ก็จะมีแจ้งอยู่นะครับว่าเราได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง โอ้โหมาเยอะจัง อย่าลุมฉันโอ้ my god ไม่นะ ไม่นะตีตีตี ตีตีตีใกล้ตายแล้วเย่เรียบร้อยโอ้ของหล่นเพียบเลยมีสีม่วงด้วย มันคืออะไร เย่เสร็จแล้ว กดออกกดออกกดออก กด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 มันพูดคุยอะไรของมันก็ไม่รู้ มันน่าจะให้กด skip ข้ามได้นะครับอันนี้กด skip ข้ามไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ออกไป อ่ามาแล้วนี่ไงเลเวลห้าแล้วครับอันนี้ปลดล็อกได้แล้ว ห้าพันเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ สองดาวด้วยนะครับเมื่อกี้นี้อ่ามาดูดิ เย่นี่ไงจ๊ะ ประมาณว่าให้สาวน้อยคนนี้นะครับ มาไปร่วม battle กับเรานะฮะ อ่า ไปร่วมต่อสู้กับเรานั่นเองนะครับผม มา เราได้มาแล้วหนึ่ง เมื่อกี้อะดูกระเป๋าหน่อย เออ มีของมา มาใหม่ ใส่สิครับ นี่ โอ้โห เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยนะ มัน มัน มันจะ เออเฮ้ย นี่สีเขียวดีกว่า เออ สีเขียวดีกว่า มันโผล่มาให้เราเห็นด้วยนะนะครับ เออ เจ๋งดี อ่ะ ป่ะ ไปต่อครับ ดาบก็ใหญ่เหลือเกินหนักไหม <laughs> แบกเนี่ย โอ้ย อ่า มาแล้วนี่ไง สาวสาวสาวมาช่วยครับ นี่เป็นเวทนะฮะ มาช่วยเรานะครับ เวลาที่แบบว่าคอย support ข้างหลัง นี่คอย heal ให้ แต่ แต่ว่ารู้สึกว่า heal นะตอนนี้เนี่ย heal น้อยมากเลยนะ ทั้งช่วย heal ช่วยตีนะครับ เออ เจ๋งดีนะ นี่นะ อ่า มีเอ่อมีตัว heal มาช่วย heal ได้ครับ ก็โล่งใจไปได้เปลาะหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเจอตัวที่แบบตีแรงๆก็นะ นิดนึง นี่ไง เลือดไม่มีวันลดนะตอนนี้ โอ้หมี โอ้หมีบ้านี่คืออะไรเนี่ย โดนมีดแทงขนาดนี้ ไม่ตายด้วยชีวิต เออตีมันตีมัน ไม่ตายใช่ไหมนี่แน่ โอ้โห เออ โอ้ฮิวสุดครั้งละบวกสิบครับเลือด นี่นะใกล้แล้วใกล้แล้วไอ้หมี โอ้ my god ของหล่นอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปดูครับ มีทั้งสีเขียวสีม่วงด้วย เออ ดูนี้ดูนี้ดู เออมันให้เราทำอะไรเนี่ย เออ มันให้กด option ครับ ใช่ไหม อ่าโอเค option อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ช่างมันครับ ไม่สนใจฮะ มาดูกระเป๋าดีกว่า เออไม่เห็นมีอะไรดีเลย โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ใช้แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ นี่ไง เปิด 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 เปิดก็ได้ของพวกนี้เต็มเลย สิบอันนี้กันนะฮะ เปิดมา โอเค อันนี้ล่ะ มันคืออะไรเนี่ย ฮะลองนะฮะ ลอง อะไรก็ไม่รู้ครับ เนี่ย อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย เยอะไปป่ะ พูดถึงอะ ขายมันก็ได้นะ ใส่ของได้เอ่อทั้งหมดแปดสิบ แปดสิบชิ้นนะยังเหลืออีกเยอะ มาไปต่อสู้กันต่อ อีกสักหน่อยครับ ด่านต่อไปเลย อืมฮึ มาแล้วสาวน้อยไปกันต่อเลย มาเจอแมงมุมอีกแล้วฮะ นี่ ตูม เลเวลหกเองเล่นตั้งนาน <laughs> นี่แน่ ของหล่นของหล่นไม่รู้คืออะไร นี่ ก็ตี monster พวกนี้ก็จะมีของหล่นเรื่อยๆนะครับอ่า อี เอ็กซ์ พี ก็เริ่มได้เยอะขึ้นแล้วนะฮะ แล้วก็เงินก็เริ่มได้เยอะขึ้นด้วยนะครับตามด่านที่มันเพิ่มเพิ่มเข้ามา แต่ว่า monster ก็ค่อนข้างที่จะตายยากขึ้นนะครับอืม นี่แน่โอเค อ่าแล้วก็เพิ่มเลือดก็เลือดก็เพิ่มขึ้นเยอะ เห็นไหมมันตายยากขึ้น ค่าบอสตัวนี้เลเวลต้องเพิ่มแน่นอนชัวร์ ผมว่าก็เป็นเกมอะไรที่น่าเล่นดีนะนะครับสนุกดี อืมเอ้ามีตัวนี้อีก นี่ เรียบร้อยเย่ กดข้ามไปเลยกด skip ข้ามไม่ได้เราต้องกดข้ามแบบนี้นะฮะ อ่ะกดมาที่เอ่อคุณลุง blacksmith นะครับ อ่าเป็นการสอนการตีบวกแล้วนะครับทีนี้มามาดูกันนะฮะว่ามันจะให้เราเอ้ย อะไรครับ คุณไม่สอนอะไรเราเลยเหรออ่าโอเคอันนี้คือเอ่อ ยังไงต่อ ตีบวก ตียังไงวะ ไม่ทราบว่าคุณลุงครับคุณลุงช่วยบอกผมทีตียังไงครับลุง โนมันบอกว่าโนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่มีของให้ตีใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะมาแนะนำแหละประมาณว่านี่คือเอ่อคุณลุงตีบวกนะยังไงถ้าเกิดว่าคุณอยากตีบวกนะคุณมีของคุณก็มาตีบวกตรงนี้ เออซึ่งตัวผมไม่มีของมาประมาณนั้น เอาล่ะนี่ไงมีชุดให้ใส่ด้วยนะตอนนี้ ปั๊บโอ้โหเปลี่ยนชุดได้ด้วยครับเจ๋ง เออ อย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อยนะครับเกม อ่ะขายไปเลย นี่ ถ้าเกิดว่าขาย อยากขายเยอะๆอยากขายทั้งหมด ขายทั้งหมดยังไงวะ ขายทั้งหมดไม่ได้ด้วยต้องขายทีละอันอย่างนี้เหรอ เออ ไอที่ของพวกนี้ที่ไม่มีประโยชน์เราก็ขายทิ้งไปฮะ เพราะเราไม่ใส่อยู่แล้วไง อ่าเรียบร้อย ดาบดาบพวกนี้ดาบพวกนี้ก็ ไม่ใส่แล้ว ทิ้งไป อ่าขายไปแล้วก็เหลือไอ้นี่ไว้ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ อืม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร มันเป็นเอ่อ amulet อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอามาใส่แบบเพิ่มความสามารถเข้าไปแต่ว่ารู้สึกว่ามีหลายอันจัง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายครับ มาไปด่านต่อไปกันดีกว่า กึบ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  ลุย auto อ่า monster เปลี่ยนไปครับหน้าตาเปลี่ยนไปอันนี้มาเจอหุ่นไร้กาแล้วใช่ไหมวะ <laughs> อืมรู้สึกว่าเลือดก็จะลดลง เยอะขึ้นนะ ลดง่ายลดง่ายขึ้น เออ โอ้มาหลายทางเหลือเกินเฮ้ยมาช่วยฮิวเราด้วยนะ นี่แน่ เอาล่ะครับตอนนี้ก็เอ่อตัวซับเราก็กำลังแบบว่ายุ่งเหยิงอยู่กับการไอ้นี่ด้วยอ่ะโอเค มันก็มามาช่วยฮิวเรานะเวลาเลือดเราใกล้หมด เย่ โหมาเพียบเลยว่ะ นี่แน่ เลเวลแปดแล้วครับนะตอนนี้ เออ นี่ไงมาแล้วบอสบอส เออเออ ถ้าเราไม่มีไอตัวซับตัวนี้นี่โอ้โหรับรองว่าแย่ฮะ เย่เรียบร้อยเสร็จแล้ว กดออกไป เอาล่ะมาให้เราทำอะไรอีกแล้วอือ หืม ฟิวชั่นครับมาฟิวชั่นกัน เออ อ้าว มันคือการแนะนำแค่นั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรเลย เออมาแนะนำเฉยๆนึกว่าจะให้ฟิวชั่นอะไรสักอย่าง โธ่เนี่ยยังมีระบบอื่นที่ยังจะต้องปลดล็อกอีกนะฮะมีระบบ trade ด้วยครับ ระบบแลกเปลี่ยนนะฮะอืม อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเล่นต่ออีกหน่อย มันยังมีอะไรที่จะต้องปลดล็อกอีกนี่อันนี้ก็ปลดล็อกตอนเลเวลเก้า ไหนระบบอ่าเลเวลสิบสองโอ้โหระบบ trade เลเวลยี่สิบเจ็ดเลยอีกนานครับแล้วก็ระบบกิลก็เอ่อเลเวลยี่สิบสี่นะฮะกว่าจะปลดล็อกได้แล้วก็มี พี วี พี นะครับเลเวลสิบห้า อ่าแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอีเวนต์เลเวลสิบแปดนะครับอืมยังต้องรอเลยแหละอันนะครับเพื่อที่จะให้มันปลดล็อกเข้ามานะครับดังนั้นเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ อืม ผมว่าเป็นเกมที่น่าเล่นไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้เล่นเล่นแบบเอ่อสนุกสนุกฆ่าเวลาหาของไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับเอามาอัปเกรดตัวละครของเราเองนะฮะ จัดการนี่แน่ เดี๋ยวเอาให้ถึงเลเวลเก้า อ่าเลเวลเก้าแล้วครับเรียบร้อย อาจจะเลยไปเลเวลสิบด้วยก็ได้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเลเวลมันจะขึ้นไวมากเลยนะตอนนี้นะครับก็แป๊บเดียว นี่ ตีมาแต่ละตัวนี่แบบ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นกระจายเลยนะฮะ ช่วยด้วยสาวน้อย นี่ไงเออ จริงๆมันก็ไม่ได้ขึ้นช้าอะไรนะครับพูดถึงเลเวลอ่ะ อืมตีตัวหนึ่งก็โอ้โห อี เอ็กซ์ พี มาเยอะเหมือนกัน อืม เยอะ ตีตีตีนะ โอ้ย เย่โหของเพียบเลยสุดยอด เย่อ้าวยังไม่หมด เย่เรียบร้อยแล้วชนะละจ้า กดกดกดข้าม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 อ่ากดออกมา ไป มาแล้วมีอะไรอีก ไป map อื่นแล้วครับทีนี้อ่าเลเวลสิบถึงเลเวลยี่สิบครับไปกันเลยฮะ เหาะมาอย่างไวครับเออเปลี่ยน map นี่เอ้ยมามีที่ชุมนุมเลยด้วยครับนะตอนนี้ อ่ามีผิงไฟด้วยอีเวนต์อะไร อ่าเคลมมีเคลมของครับเย่ เย่มันคืออะไรบ้างแล้วก็มีเงินมาด้วยนะฮะ skill skill ใหม่มาแล้ว นี่ไง ใส่ไปเลยเรียบร้อยเย่ อ่าด่านใหม่ให้เราไปต่อสู้ครับจัด อีกด่านหนึ่ง เลเวลสิบแล้วตอนแรกจะให้ถึงแค่เลเวลเก้านะครับตอนนี้เลเวลสิบแล้วด้วยนะฮะผมอาจจะไม่ได้เล่นให้มันแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็มาเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับยังไงใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับยังไงเนี่ยลองโหลดมาเล่นกันดูนะฮะแล้วก็ไม่ต้องพึ่ง เอ พี เค ใดๆด้วยนะครับสำหรับตัวเกมง่ายๆฮะเล่นง่ายด้วย <coughs> ตี นี่ โอ้โห ดูเสียงร้องมันดิ อันนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี แบบขึ้นกระจายเลยนะฮะ เออ เล่นแป๊บเดียวแบบขึ้นดูดิ มาทีนี้ อี เอ็กซ์ พี สามร้อยกว่าแล้ว แต่ละตัว เออ โอ้ย เย้ ตูม ยังไม่หมดครับ น่าจะ level up เลยนะสำหรับด่านนี้ ชัวร์ๆ ตูม บอสอยู่ไหน บอสยังไม่เกิด เริ่มที่จะต่อสู้นานขึ้นนะครับ level up แล้วจ้า นี่แน่ นี่แน่ อีกสองตัว <laughs> ตูม ยังไม่หมดครับ โอ้โห ลูกน้องเยอะเหลือเกินนะ ลูกสมุนเพียบเลย นี่บอสอยู่นี่ มาแล้วบอสมาแล้ว ตีมัน ตีมัน อย่าตายนะครับขอร้อง <laughs> โอ้โห ฮิวอย่างต่อเนื่องฮะ เออ ต้องงี้ มีฮิวต่อเนื่องไง ตี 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 เย่ เรียบร้อยของหล่นเพียบเลย เออ ยังไม่ได้ดูของเลยว่ะว่ามีของอะไรให้ใส่บ้าง <laughs> เย่ เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ มันให้ทำอะไรเอ่ย ยังไม่ไลฟ์ เออ มันจะให้เราไปไลฟ์ เออ น่าจะเป็น Facebook ละมั้ง เดี๋ยวดูของก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่นี่ชุดมาใหม่ครับ เออ ชุดสีฟ้าน่าจะเจ๋งกว่านะฮะนะตอนนี้ แล้วก็ เอ่อ อันไหนเจ๋งกว่ากันวะ นี่ ความสามารถของชุดมันก็แตกต่างกันไปนะครับ เออ นี่นี่ชุดชุดสีฟ้าเจ๋งกว่า เพราะงั้นใส่สีฟ้าไปเลย อ่า โอเค ก็ยังมีชุดประมาณนี้อยู่นะครับ ให้ใส่นะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยของก็เริ่มจะมีเอ่อเยอะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ใส่นู่นนี่นั่นมาเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เอ่อ สลับสลับไปเรื่อยๆ อ่ะโอเค ขายไป ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ ตีวงตีบวกอะไรอย่างเงี้ย ผมยังตีบวกไม่เป็นนะฮะ ยังไงก็ทดลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เล่น อืม ใช้เงินซื้อเราเว้ย เออ ก็มันจะไม่มันจะมีให้ต่อสู้ด่านต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเกมเกมนี้นะครับ ใครที่อยากโหลดเล่นก็จัดเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่ง เอ พี เค ใดๆ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ในส่วนของลิงก์เกมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปก็ได้ หรือว่าใครที่จะพิมพ์ชื่อเกมไปเลยก็ได้นะครับ ใน Play Store มีนะฮะตามนั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังมีเกมอื่นๆมาแนะนำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมถึงเกมนี้ถ้ามีเวลานะครับ ก็หลายๆเกมที่ผมเคยบอกมาถ้ามีเวลายังไม่เล่นสักเกมเลย <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ